ตัวเลขและสัญลักษณ์บนแป้นพิมพ์ของ iPhone อยู่ตรงไหน เพื่อนๆครับ ง่ายๆเองครับ ตัวเลขและสัญลักษณ์ ผู้ที่เขาออกแบบเขาได้ทำมาให้ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งแค่เราเข้าไปในช่องป้อน แล้วลากนิ้วต่ำลงมาด้านซ้ายล่างก็จะเจอฮะ ในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นช่องป้อนในแอปอะไรนะครับ ก็จะหาอันนี้เจอไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Messenger YouTube Line หรือแอปอื่นๆ หรือช่องป้อนอื่นๆ ก็จะเจอเหมือนเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะลองเข้าไปใน ไลน์ นะฮะ เพื่อที่จะได้ลองดูกัน
ไลน์ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเจอ ไลน์ แล้วผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ เพื่อที่จะเข้าไป
ไลน์ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความ ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข
ในห้องแชท
โหมดตัวอักษร ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ห้องหนึ่งนะครับ
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
เพื่อที่จะเข้าไปในห้องแชทห้องหนึ่งแล้วผมก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วเข้ามาที่ช่องป้อนเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ครับ หลังจากนั้นผมจะใช้หนึ่งนิ้วลากลงมาตรงซ้ายล่าง
มาหอหีบ ผอพึ่ง
นี่พอพึ่งนะครับ
ปุ่มตัวเลข
อ่าครับเพื่อนๆครับ
ตัวอักษร
ผมลากลงมาข้างๆผอพึ่งเนี่ยนะฮะ ลากลงมาตรงผอพึ่งแล้วก็ให้ต่ำกว่าผอพึ่งลงมาอีกเล็กน้อยชิดไปทางซ้าย ก็จะเป็นตัวเลขครับ เขาจะแจ้งว่าตัวเลขอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวผมลองลากลงมาอีกทีนึง
ตัวอักษร
อ่า
ตัวเลข
ในขณะที่ผมเลือกเป็นตัวเลขไว้แล้ว เมื่อผมลากนิ้วลงมาตรงตำแหน่งเดิมนะครับ เขาจะบอกว่าตัวอักษร อ่า เท่ากับว่าตำแหน่งเดิมเนี่ยนะครับ มีอยู่สองสถานะแล้วครับเพื่อนๆครับ สถานะแรกในขณะที่เป็นตัวอักษรอยู่
สสระอะ
นี่นี่
ดอเด็กกอปอปลา
แล้วผมลากลงมา
พอตัวเลข ตัวอักษร
ผมลากลงมาตรงต่ำกว่าผอพึ่ง เขาก็จะบอกว่าตัวเลขนะครับ ต่ำกว่าผอพึ่งแล้วก็ชิดซ้ายนิดนึงนะครับ เขาก็จะบอกว่าตัวเลข แล้วเมื่อเรายกนิ้วขึ้นตรงนี้ สถานะก็คือจะเป็นตัวเลขแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนว่าตัวเลขเรียงกันอยู่แบบไหน เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกัน และทีนี้ถ้าเกิดผมลาก ในขณะที่อยู่ในตำแหน่งของตัวเลขนะครับ ลากลงมาตรงตำแหน่งเดิมนะครับ ถ้าเกิดมีตัวอักษรอยู่ก็ตำแหน่งต่ำกว่าผอพึ่งชิดซ้ายหน่อยนึง
จุด สัญลักษณ์ ตัวอักษร
เขาก็จะบอกว่าตัวอักษร
ตัวเลข
หมายความว่ายังไงครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดเราอยู่เป็นตัวอักษรอยู่ เราลากไปตรงนั้นเมื่อไหร่ เขาก็จะบอกว่าเป็นตัวเลข เท่ากับว่าเขาสลับหน้าต่างให้นั่นเองนะครับ จะไปเป็นโหมดของตัวเลขนั่นเองนะครับ แล้วเมื่อเราไปอยู่ที่โหมดของตัวเลขแล้ว เมื่อเราลากมาหาปุ่มเดิมตำแหน่งเดิม เขาก็จะบอกว่าตัวอักษร เมื่อเราลากลงมาเจอปุ่มตัวอักษรแล้วยกนิ้วขึ้น สถานะก็จะกลับมายังหน้าต่างตัวอักษร เพื่อที่จะให้เราเลือกพิมพ์เลือกจิ้มตัวอักษรนั่นเองนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆครับอ่าทีนี้ไปดูกันเลยฮะอ่าไปดูกันเลยว่าพอเลือกไปเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ
ดกปอปลาผอพึ่งแป้นตัวเลข
อ่าตอนนี้ผมเลือกไปเป็นโหมดของตัวเลขแล้วนะครับ
ตัวอักษร
ผมจะเริ่มจากแป้นพิมพ์น่าจะเป็นแถวบนนะครับ เริ่มจากซ้ายนะครับ
ช่องข้อความสองหนึ่ง
นี่หนึ่งเลื่อนขวามานิดนึง
มีอักขระอื่นลากหนึ่ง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 
อ่าปัญหานี้เกิดจากผมไปแตะค้างตรงหนึ่ง
อักขระอื่นซ่อนอยู่
นานเกินไปนะฮะ
ลบหนึ่งลบ
จึงลากแล้วก็ไม่มาอ่ะเดี๋ยวผมจะลากตรงหนึ่ง
แสดงเมนูบวกหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดผมถัดมาจากหนึ่งโดยที่ถัดมาทางขวานะครับ
สองสามสองสอง
ก็จะเป็นสองถ้าเกิดถัดมาจากสองอีก
สองสามสาม
อ่าก็จะเป็นสามถัดมาจากสามอีก
สามสี่สี่
ก็จะเป็นสี่ถัดมาจากสี่อีก
สี่ห้าห้า
ก็จะเป็นห้าถัดมาจากห้าอีก
สี่ห้าหกหก
หกอ่าจะเป็นหกนะครับ ถ้าเกิดถัดมาจากหกอีก
ห้าหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดนะครับ ถ้าเกิดถัดมาจากเจ็ดอีก
ห้าหกเจ็ดแปดแปด
อ่าเป็นแปดแล้วถ้าเกิดถัดมาจากแปดอีก
เจ็ดแปดเก้าเก้า
ก็จะเป็นเก้าแล้วถ้าเกิดผมถัดมาจากเก้าอีก
แปดเก้าศูนย์ศูนย์
ครับเพื่อนๆครับจำง่ายนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ <laughs> เรียงอย่างนี้เลยครับ เรียงอย่างนี้เลยนะฮะก็จะทำให้ง่ายต่อการจดจำและทีนี้เราสามารถพิมพ์ได้อย่างรัวๆเลยฮะจะพิมพ์เบอร์โทรศัพท์หรือว่าจะจิ้มตัวเลขอะไรต่างๆเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในโหมดของตัวอักษร เราจะต้องกดชิป นั่นเองนะครับ เออและดูเหมือนว่าลักษณะของตัวเลขก็จะต่างกันด้วย อันนี้น่าจะเป็นตัวเลขอาราบิกนะฮะ ถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดไปยังไงก็รบกวนให้เพื่อนๆที่ดูอยู่ณขณะนี้ร่วม คอมเมนต์เพื่อทักท้วงด้วยนะฮะ ส่วนถ้าเกิดอยู่ในโหมดของตัวอักษรครับเพื่อนๆครับ ตัวเลขก็จะเป็นตัวเลขไทยนะฮะ แล้วกว่าเราจะได้ตัวเลขมาครั้งหนึ่ง เราก็ต้องกดชิปไปครั้งหนึ่ง อ่ากดชิปไปครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเลือกตัวเลขมา ได้ตัวเลขเด้งมาปุ๊บ ชิปก็จะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ หากเราต้องการตัวเลข อื่นเพิ่ม เราก็ต้องกดชิปไปอีก จะเห็นได้ว่าความสะดวกมันต่างกันนะฮะ อันนี้สลับมารอบเดียว แล้วเราจะจิ้มกี่หลัก เราก็จิ้มเอาเลยอย่างนี้ฮะ อ่าอันนี้คือความสะดวกของการเลือกตัวเลขนะครับ นอกจากตัวเลขแล้ว ยังมีสัญลักษณ์อื่นๆให้เลือกอยู่ล่างลงมาจากตัวเลขนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะลอง ไป ใช้นิ้วลากดูนะฮะ
สาม สอง ยติพัง
นี่มียติพังเครื่องหมายทับ
เครื่องหมายทับ ทวิภาค อัฒภาค วงเล็บเปิด วงเล็บปิด สัญลักษณ์เงินบาท เครื่องหมาย และ แอด เครื่องหมายอัญประกาศ ลบ
นี้
แอด เครื่องหมาย และ สัญลักษณ์ วงเล็บปิด วงเล็บเปิด อัฒภาค ทวิภาค จุด สัญลักษณ์ จุด จุลภาค เครื่องหมายคำถามวรรค เครื่องหมาย จุลภาค เครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายตกใจ อัญประกาศเดียว อัญประกาศเดียว
จะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์เยอะ พอควรนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดชิปเพื่อสลับหรือว่ายกแคร่หรือว่า เอ่อ สลับเอ่อโดยชิปนะครับอ่า แต่ว่า เอ๊ะบางเครื่องหมาย ทางคณิตศาสตร์ไม่มีอยู่ตรงนี้ อย่างเช่นอะไรครับ อ่าเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายบวกเครื่องหมายอะไรต่างๆเนี่ย อ่าก็ยังมีตัวเลือกให้เราอีกอันนะครับเพื่อนๆครับ อยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงขอบซ้ายน่าจะอยู่ตำแหน่งชิปครับ เดี๋ยวผมจะลองลากนิ้วไปดูนะฮะ
ไม้ยมก ฟอฟัน ปุ่ม ชิฟ ตัวเลข ตัวอักษร
เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ในโหมดของตัวอักษร ผมจึงเลือกไปเป็นโหมดของตัวเลขก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมจะลากนิ้วมาในตำแหน่งของชิปนะครับ
สอง ยติพัง สัญลักษณ์ ตัวเลข
อ่า ครับเพื่อนๆครับ ผมลากนิ้วมาตรงตำแหน่งชิปเนี่ย
ขีดล่าง ตัวเลข แตะสี่ครั้งเพื่อเข้าใช้งานปุ่มแท็บตัวอักษร ตัวเลข ขีดล่าง
เขาจะบอกว่า
หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์
เขาจะบอกว่าสัญลักษณ์
ขีดล่าง ตัวเลข แตะสี่ครั้งเพื่อเข้าใช้งานสัญลักษณ์
อ่า ตอนตอนนี้บอกว่าตัวเลข
ยักษ์สัญลักษณ์ ตัวเลข
ลากมาอีกทีหนึ่งบอกว่าสัญลักษณ์ หมายความว่ายังไงฮะ ก็สลับหน้าต่างกันไปมาเหมือนกับตัวเลขและก็ตัวอักษรนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าปุ่มสลับเนี่ยอยู่เหนือขึ้นมาเล็กน้อย ผมกะประมาณนะครับ กะประมาณว่าน่าจะอยู่ประมาณชิปนะครับ ทีนี้ พอมาอยู่ในโหมดของสัญลักษณ์มีอะไรบ้าง ผมจะเริ่มจากตำแหน่งขวาบนนะฮะ
เท่ากับ เท่ากับ
ก็จะมีเท่ากับ
ดอกจัน บวก บวก
ก็จะมีบวก ผมค่อยๆเลื่อนมาทางซ้ายนะฮะ
ช่องข้อความ เลือกสติกเกอร์ ดอกจัน ดอกจัน ขีดล่างเท่ากับ
อ่า
บวก
ก็จะมีบวก เอ่อ จะมีเท่ากับแล้ว แล้วก็บวกแล้ว แล้วก็ดอกจันเนี่ย น่าจะเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ อย่างนี้เป็นต้นครับเพื่อนๆครับ
เส้นแนวตั้ง
แล้วก็จะมีสัญลักษณ์อื่นๆอีก
เครื่องหมายน้อยกว่า
เอ่อ น้อยกว่า
มากกว่า
มากกว่า
สัญลักษณ์เงินดอลลาร์ มาก เครื่อง ขีดล่าง ตัวเลข จุด เส้นแนวตั้ง วงเล็บปีกกาเปิด เส้น เครื่อง จุลภาค จุด จุลภาค
นี่มีจุลภาคด้วย
เครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายคำถาม
แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่า ก็ลองดูนะฮะ สัญลักษณ์ใดที่เรากำลังหาอยู่ไม่เจอ โดยเฉพาะคนที่เขียนสูตรนู่นนี่นั่น เออ อยากจะเขียนข้อความเพื่อที่จะระบุถึงรายละเอียดของสูตรอะไรต่างๆที่ เอ่อ เราต้องการจะแจ้งไปให้เพื่อน หรือต้องการจะเขียนสูตรในข้อความใดๆก็แล้วแต่นะฮะ หาสัญลักษณ์อันนี้ไม่เจอก็แวะวนเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ คิดว่าสิ่งละอันพันละน้อยที่เรานำมาแบ่งปันในคลิปนี้จะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเป็นน้องใหม่ ที่กำลังฝึกฝนกำลังเรียนรู้การเข้าใช้งานของ iPhone นะครับ ขอให้ใช้ iPhone อย่างสนุกแล้วก็เกิดประโยชน์นะครับ